ด้านหน้าเนี่ยสามารถทำสีได้นะหลายๆคนชอบเป็นสีดำด้านก็ได้ หรือจะเป็นตัดกันแบบนี้เป็นสีบรอนซ์เดิมแบบนี้ก็ได้ครับพี่ๆกระจังหน้า F4D ตัว Ford เนี่ยครับสีแดงเป็นสีแดงทั้งหมดแบบนี้เลย ด้านบนนะฮะใส่เป็นสกู๊ป ทรงสปอร์ตนะครับนะครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าเขาเรียกว่า C-Cam นะครับเป็นรุ่น XLT Sport นะครับ Wildtrak เนี่ยจะได้เป็นไฟ C-Cam แบบนี้เนาะเป็น Daylight วิ่งเป็นรูปตัว C แบบนี้เนี่ยขับตามอย่างพี่ๆหลายๆท่านเห็นบนท้องถนนเนี่ยก็จะรู้ทันทีว่าเป็นรุ่น Next Gen นะ ด้านข้างก็จะเป็น feel ที่ใส่สติกเกอร์เข้าไปคำว่า Ranger แบบนี้ที่เป็นสีเทานะ บอกเลยว่าตัวนี้กำลังมาแรงนะ ตัวล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กของ A Vampire นะฮะเป็นสีดำด้านนะพี่ๆลองดูนะ Offset -44 นะครับ roll bar ของ Hamer เห็นไหมนี่นะครับคือรุ่น XLT เกียร์ออโต้นะครับราคา 944,000 บาทนะครับไม่ถึงล้านนะแต่ว่าแต่งดูรวมๆแล้วหล่อมากๆเลยพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้พบกับเบลนะครับพี่ๆนะเจอกับเบลต้องเจอรถหล่อๆอยู่แล้วนะครับเบลจากเพจฟอร์ดเวอร์ชันล่าสุด by เบลประจำโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ที่นี่เลยนะฮะวันนี้มาพบกันกับรถที่รวบรวมการแต่งนะมีชุด Wild ด้วยนะฮะมีชุด Hamer ด้วย รวมกันทั้งชุดเหล็กทั้งชุด Wild แล้วก็รวมสีกันนะตัดกันแต่ออกมาแล้วรวมแล้วดูดีมากเลยพี่ๆนะแบบคันหลังของเบลเลยนะคันนี้เบสพื้นฐานนะครับคือรุ่น XLT นะครับเกียร์ออโต้ราคาที่ 944,000 บาทนะ นี่คันนี้เท่มากเลยนะ บอกเลยว่าคันนี้แต่งไม่เหมือนใครแล้วก็ พบกับความลงตัวนะเป็นการรวมกันที่ ดูดีมากๆเลยนะพี่ๆนะเดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้เลย ที่ไปบอกนะครับว่าตัวเนี้ย รถสีน้ำเงินใช่ไหมแต่ตัดโทนด้วยสีแดง กระจังหน้า F4D ตัว Ford เนี่ยครับสีแดงเป็นสีแดงทั้งหมดแบบนี้เลย ทำดูสวยมากๆเลยนะพี่ๆนะเนี่ยคือบอกเลยว่าอยากได้สีเดียวกับตัวรถหรือว่าอยากได้สีโทนตัดแบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นโทนแดงล้วนๆที่ตัว Ford แบบนี้แล้วก็ตัดด้วยกระจังดำกับรถสีน้ำเงินนะหล่อมากๆเลยนะ เป็นครอบกระบะเข้าไปนะครับเป็นรถสีน้ำเงินครอบกระบะสีดำตัวหนังสือสีแดงเข้ากันมากๆเลยนะแล้วก็มีอะคริลิก3มิตินะครับคำว่า Ranger เห็นไหมด้านบนนะฮะใส่เป็นสกู๊ป ทรงสปอร์ตนะครับหรือว่าเราพูดง่ายๆคือทรงเล็กนะทรงเตี้ยของเรานี่เองนะเป็นสกู๊ปทรงสปอร์ตนะครับ เป็นตัวสกู๊ปที่แปะลงไปบนฝากระโปรงนะครับไม่ได้ไปเจาะตัวฝากระโปรงนะพี่ๆนะเนี่ยสบายใจได้เลยนะทำสีเดียวกับตัวรถซึ่งรถเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม XLT ตัวนี้นะครับเนี่ยก็ดูเข้ากันเป็นความพอดีนะครับสวยมากๆเลยนะ เท่ ไม่มากไม่น้อยนะฮะบอกเลยคันนี้ แล้วก็ในส่วนของไฟนะครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าเขาเรียกว่า C-Cam นะครับเป็นรุ่น XLT Sport นะครับ Wildtrak เนี่ยจะได้เป็นไฟ C-Cam แบบนี้เนาะเป็น Daylight วิ่งเป็นรูปตัว C แบบนี้เนี่ยขับตามอย่างพี่ๆหลายๆท่านเห็นบนท้องถนนเนี่ยก็จะรู้ทันทีว่าเป็นรุ่น Next Gen นะเพราะว่าไฟเป็นรูปตัว C นะครับอันนี้ครอบไปด้วยนะครับตัว ครอบไฟหน้านะครับที่เป็นสีดำด้านนะเนี่ยเห็นไหมมันก็ทำให้ตาดูดุขึ้นนะฮะ แล้วก็รุ่น XLT คันนี้เสริมในส่วนของชุดแต่งที่เขาเรียกกันว่า Y นะฮะ ชุดแต่ง Y ตัวนี้ที่เบลบอกเลยว่า เป็นตัวประกบครอบเข้าไปนะ ด้านหน้าเนี่ยสามารถทำสีได้นะ หลายๆคนชอบเป็นสีดำด้านก็ได้ หรือจะเป็นตัดกันแบบนี้เป็นสีบรอนซ์เดิมแบบนี้ก็ได้พี่ๆนะ บอกเบลได้เลยนะเบลจัดให้นะฮะ แต่เบลว่าเข้ากันนะ มันเป็นการรวมกันรวมตัวกันของสีนะ ที่เป็นสีดำตัดสีบรอนซ์เนาะแล้วก็เข้ากับรถที่เป็นสีรถสีน้ำเงินอย่างนี้นะ เท่ๆแบบนี้เลยนะ feel ด้านหน้าก็จะดูหล่อๆแบบนี้ เรามาดูด้านข้างกันบ้างด้านข้างตัวนี้เริ่มอันดับแรกเลยเป็นคิ้วของ Y Y เขาจะมาพร้อมชุดกันชนนะครับ ที่ประกบเข้าไปกับ ตัวคิ้ว Y 6 นิ้วแบบนี้นะครับ ต่อกันพอดีเป๊ะๆแบบนี้เลยนะครับ6 นิ้วรับกับในส่วนของ ด้านล่างนะฮะล้อแม็กกับยาง บอกเลยว่าตัวนี้กำลังมาแรงนะ ตัวล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กของ A Vampire นะฮะเป็นสีดำด้านนะพี่ๆลองดูนะออฟเซ็ต-44นะครับ งานออกแบบความหนากำลังพอดีเป๊ะๆ แล้วก็เข้ากับยางที่เป็นยางคอสมิกนะครับไซส์ยางเนี่ยสเปคยางคือ 33คูณ 2.5 R20 เห็นไหมพอทำล้อแม็กกับยางไซส์ประมาณเนี่ยบอกเลยว่าดูลงตัวดูดีมากๆเลยพี่ๆใส่กับคิ้วที่เป็นคิ้วของ Y นะเห็นไหม fitment พอดีเป๊ะ ตัวนี้จัดทรงยก 2 นิ้วนะครับ กำลังสวยบอกเลย นี่ด้านข้างก็จะเป็น feel ที่ใส่สติกเกอร์เข้าไปคำว่า Ranger แบบนี้ที่เป็นสีเทานะ กับตัว Wildtrak เนี่ยนะนี่ Wildtrak ที่เป็นสีแดงก็เข้ากันนะ ตัดกับรถที่เป็นสีน้ำเงินนะ มีชุดครอบนะครับตัวเบ้ารองมือ คิ้วกันสาด ราวหลังคา XLT ไม่มีเนี่ยเบลก็ใส่ให้ทำเป็นสีดำด้วยนะเพราะให้รับกับตัวชุด Y นะครับนี่ มาดูส่วนท้ายนะครับ ด้านข้างส่วนท้ายกันบ้าง ตัวนี้ใส่เขาเรียกว่า roll bar นะครับ roll bar ของ Hamer เห็นไหมนี่ Hamer จะเป็นชุดเหล็กที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วพี่ๆสบายใจได้เลยนะ มาพร้อมไฟด้วยนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับ ไฟถอยดวงที่3นะ ด้านท้ายเห็นไหมพอด้านหน้าตัดกันด้านท้ายก็เช่นเดิมนะ เป็นครอบกระบะเข้าไปนะครับ เป็นรถสีน้ำเงินครอบกระบะสีดำตัวหนังสือสีแดงเข้ากันมากๆเลยนะ แล้วก็มีอะคริลิก 3 มิตินะครับคำว่า Ranger เห็นไหมสังเกตดูจะเป็นตัวนูนขึ้นมาแบบนี้ เพิ่มมิติของด้านท้ายตัวรถเข้าไปด้วยนะฮะ แล้วก็เสริมในส่วนของชุดเหล็กที่เบลบอกนะ เป็นการผสมผสานกันระหว่างชุด Y อยู่ด้านหน้าใช่ไหมชุดเหล็กอยู่ด้านท้ายคือชุดเหล็กของ Hamer นะครับ ตัวชุดเหล็ก Hamer ตัวเนี้ยบอกเลยว่าขายดีมากๆ เขามาพร้อมจุดเซ็นเซอร์ถ้าเกิดมีเซ็นเซอร์ถอยเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟ LED ไฟถอย ตัวนี้สว่างมากๆเลยนะเนี่ยเวลาไป camping ไปถอยรถอะไรต่างๆเนี่ยเห็นชัด แล้วก็มี ไฟ LED 2 ป้ายทะเบียนชัดเจนสีขาวนะฮะ มีห่วงแดงโอเมก้าคู่ซ้ายขวานะมีจุดต่อเชื่อม จุดหัวบอลหรือว่าจุดลากจูงต่างๆ เอาไว้ใช้งานได้จริงนะเนี่ยชุดเหล็ก Hamer เห็นไหมคันนี้เนี่ยเบลบอกเลยนะครับ คือรุ่น XLT เกียร์ออโต้นะครับ ราคา 44,000 บาทนะครับไม่ถึงล้านนะแต่ว่าแต่งดูรวมๆแล้วหล่อมากๆเลยพี่ๆคันนี้เป็นแนวทางในใจของพี่หลายๆคนแน่นอนเนาะชอบรถหล่อๆแบบนี้อยากได้รถ feel ประมาณนี้ ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์เบลนะ 064-642-566 นะครับคุยกันง่ายๆสบายๆตามสไตล์เบลแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกรถการแต่งรถการจัดไฟแนนซ์นะครับ โทรเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคลิปนี้เบลขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ารถหล่อๆรอพี่ๆอยู่นะครับวันนี้สวัสดีครับ